สวัสดีค่ะ เรื่องเด็ดรอบโลกกับพี่ Nok นะคะ วันนี้พี่ Nok มีเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กสาวคนหนึ่งนะคะ ที่ร่วงหล่นลงมาจากฟ้านะคะ เด็กสาวคนนี้มีชื่อว่า Juliane Koepcke นะคะ เรื่องราวของเธอจะน่าสนใจขนาดไหนเราไปรับชมกันเลยค่ะ โดยปกตินะคะ เครื่องบินโดยสารเนี่ยจะบินอยู่เหนือระดับพื้นดินประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ถึง ห้าหมื่นหนึ่งพัน ฟุตนะคะ ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศแล้วก็เส้นทางการบินค่ะ ลองคิดดูกันเล่นๆนะคะว่าถ้าเครื่องบินที่เรานั่งอยู่เนี่ยเกิดรูโหว่ขึ้นมาเราก็ดูตัวเราออกไปนะคะนอกเครื่อง และเราก็จะร่วงหล่นลงจากความสูง สามหมื่นสามพัน ฟุตนะคะ ด้วยความเร็วถึง สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว เราอาจจะมีเวลาเพียงแค่ สาม นาทีเท่านั้นนะคะสำหรับการสวดมนต์แล้วก็หวังว่าทุกอย่างจะจบลงอย่างไม่ทรมานนะคะ แต่ว่าในบางกรณีนะคะ การดิ่งพสุธานั้นอาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของทุกกรกิริยาเลยทีเดียวนะคะ วันนี้เรามีเรื่องราวของเด็กสาว Juliane Koepcke นะคะ ผู้ซึ่งตกลงมาจากเครื่องบินนะคะ ดูซิว่าเรื่องราวของเธอจะเป็นอย่างไร จูเลียนนั้นเกิดเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคมนะคะ คศ หนึ่งเก้าห้าสี่ ณ กรุงลิมานะคะ ประเทศเปรูค่ะ ซึ่งเป็นลูกสาวเพียงคนเดียวของนายฮาสเวลแฮมนะคะ แล้วก็มาเรียเคปเก้นะคะ ซึ่งเป็นนักสัตววิทยาชาวเยอรมันค่ะ พอจูเลียนนั้นอายุได้ สิบสี่ ปีนะคะ พ่อและแม่ของเธอนั้นก็ได้ตัดสินใจย้ายจากกรุงลิมาไปตั้งศูนย์วิจัยกลางป่าอเมซอนนะคะ ที่มีชื่อว่าพากัวนานะคะ เพื่อศึกษาพันธุ์สัตว์ป่า และแน่นอนว่าเธอเองก็ติดสอยห้อยตามพ่อกับแม่ไปด้วยนะคะค่ะในป่าอเมซอนนะคะไม่มีโรงเรียนนะคะ มีแต่โรงเรียนชีวิตจริงนะคะ ซึ่งจูเลียนนั้นถูกสอนการเอาตัวรอดการดำรงชีพในป่าโดยพ่อกับแม่ของเธอนะคะ อยู่สองปีด้วยกันนะคะ ซึ่งพ่อกับแม่นั้นถ่ายทอดให้จนหมดเลยนะคะ ทั้งวิธีการสังเกตสัตว์ การเอาตัวรอดในป่านะคะ แล้วก็การป้องกันตัวเองจากแมลงค่ะ จนกระทั่งมีเจ้าหน้าที่มาพบนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ได้บังคับพ่อกับแม่ของจูเลียนนะคะ ว่าให้ส่งจูเลียนไปเรียนในโรงเรียนในระบบนะคะ ซึ่งพ่อแม่ของจูเลียนนั้นก็ปฏิบัติตามแต่โดยดี พอจูเลียนนะคะเรียนจบมัธยมปลายนะคะ คุณแม่ซึ่งก็คือคุณมาเรียนะคะ ก็เห็นสมควรแก่เวลานะคะ ที่จะพาลูกเนี่ยกลับไปอยู่ป่าอีกครั้งนะคะ เธอวางแผนจะบินกลับไปที่ศูนย์วิจัยนะคะ ในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมปีคศ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ค่ะ แต่ว่าจูเลียนเนี่ยขอร้องให้แม่อยู่ร่วมพิธีจบการศึกษาก่อนนะคะ ซึ่งจะจัดในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมค่ะ มาเรียนั้นเห็นด้วยนะคะ ก็เลยเลื่อนเวลาเดินทางกลับนะคะ เป็นคืนวันคริสต์มาสอีฟนะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมแทนค่ะ เมื่อถึงวันบินนะคะ ปรากฏว่าเที่ยวบินที่จะบินไปเนี่ยเต็มหมดเลยนะคะ เหลือเพียงสายการบิน low cost เท่านั้นนะคะ ซึ่งอาจจะมีชื่อเสียงทางด้านความปลอดภัยไม่ดีนักนะคะ ซึ่งก็คือสายการบินแลนซ่านะคะ หลังจากคุยกันทางโทรศัพท์กับสามีที่อยู่ในป่านะคะ เวลแฮมเนี่ยเขาก็ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่ทั้งสองเนี่ยจะเดินทางด้วยสายการบินนี้นะคะ แต่ว่าก็ไม่มีทางเลือกอื่นเลยนะคะ ทุกคนก็เลยจำใจที่จะต้องไปเสี่ยงเอาดาบหน้าค่ะ เมื่อถึงเวลา สิบเอ็ด นาฬิกานะคะ เจ้าหน้าที่สนามบินนะคะ ก็ได้เรียกผู้โดยสารขึ้นเครื่องบินนะคะ เที่ยวบินแลนซ่า ห้าศูนย์แปด นะคะ ซึ่งจูเลียนกับมาเรียนะคะสองสาวนะคะ ก็ไปนั่งในแถวที่สองจากท้ายสุดนะคะ โดยที่จูเลียนนั้นนั่งติดทางหน้าต่างทางด้านขวานะคะ ส่วนแม่ของเธอนั้นนั่งกลาง แล้วก็มีชายร่างใหญ่อีกคนนึงนะคะ นั่ง ถัดไปทางซ้ายนะคะติดอยู่กับทางเดินค่ะการเดินทางนั้นแบ่งเป็นสองช่วงนะคะช่วงแรกระยะทาง สี่ร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตรนะคะไปที่เมืองภูเขาป้านะคะใช้เวลาประมาณ เจ็ดสิบ นาทีค่ะซึ่งผ่านไปด้วยดีนะคะแล้วก็เด็กสาวแล้วก็แม่เนี่ยดูจะ enjoy กับอาหารบนเครื่องนะคะที่เขาเสิร์ฟเป็นแซนด์วิชนะคะจนกระทั่งเข้าสู่ช่วงที่สองได้ประมาณสิบนาทีค่ะท้องฟ้าภายนอกเครื่องบินนั้นเคยสว่างจ้าจนต้องใส่แว่นกันแดดนะคะก็แปลเปลี่ยนเป็นมืดดำเลยนะคะราวกับเวลากลางคืนค่ะใช่แล้วนะคะ flight แลนซ่าห้าศูนย์แปดนั้นกำลังบินเข้าสู่ใจกลางพายุค่ะฟ้าได้แลบแปลบปลาบอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ที่วางอยู่เหนือศีรษะนะคะก็ได้ร่วงหล่นลงมานะคะเนื่องจากเครื่องบินนั้นได้ตกหลุมอากาศใหญ่ๆหลายครั้งเลยนะคะทำให้ผู้คนเนี่ยร้องไห้ระงมกันไปทั่วลำเลยค่ะมาเรียนะคะแม่ของจูเลียนนะคะก็ได้หวังว่าทุกอย่างเนี่ยจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะแต่ว่าทันใดนั้นก็เกิดเสียงดังเปรี้ยงขึ้นมานะคะเสียงดังก้องกัมปนาทเลยนะคะทุกคนเนี่ยเกิดอาการหูดับเลยนะคะตามมาด้วยแสงสว่างวาบนะคะสร้างความตื่นตระหนกให้กับผู้โดยสารมากขึ้นไปอีกนะคะเครื่องบินเคราะห์ร้ายนะคะได้ถูกฟ้าผ่าลงมานะคะที่ปีกทางด้านขวานะคะตรงจุดที่เป็นถังน้ำมันค่ะทำให้เกิดแรงระเบิดขึ้นนะคะแล้วก็เปิดตัวเครื่องให้เป็นรูโหว่ขนาดใหญ่เลยค่ะจูเลียนนะคะได้ยินแม่ของเธอร้องไห้แล้วก็พูดเบาๆว่าการเดินทางของเราคงจะจบลงแค่นี้แหละสิ้นเสียงสุดท้ายของแม่นะคะเครื่องบินนั้นก็ได้ปักหัวลงอย่างรวดเร็วนะคะเสียงแห่งความเงียบจากเครื่องยนต์ทั้งสองข้างนั้นดับสนิทค่ะเธอลืมตามองไปข้างกายจึงพบว่าแม่นั้นไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วนะคะแต่ว่าอันที่จริงนั้นเธอต่างหากนะคะที่ไม่ได้อยู่บนเครื่องบินแล้วค่ะจูเลียนนั้นร่วงหล่นลงมาจากความสูงถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ฟุตค่ะตัวล็อกนั้นแน่นติดอยู่กับเก้าอี้โดยสารนะคะที่ขณะที่เธออยู่กลางอากาศนั้นเธอบอกว่ามันช่างเงียบเชียบแล้วก็มองไม่เห็นอะไรเลยนะคะสติสัมปชัญญะของเธอนั้นวูบหายไปเมื่อไรก็ไม่รู้นะคะในห่วงเวลาไม่กี่วินาทีจากนั้นนะคะเธออยากจะลืมตาตื่นขึ้นมาบนเตียงอันอบอุ่นนะคะแล้วก็หวังว่าให้ทุกอย่างเป็นเพียงแค่ฝันร้ายนะคะอีกไม่กี่อึดใจเธอก็คงจะได้ยินเสียงแม่นะคะมาเรียกให้เธอตื่นขึ้นไปโรงเรียนนะคะแต่ว่าเมื่อเธอลืมตาขึ้นมานะคะเธอก็ยังคงดำดิ่งสู่ความตายนะคะซึ่งนี่คือเรื่องจริงค่ะจูเลียนนั้นอยู่ในสภาพหัวปักพื้นนะคะแล้วก็สัมผัสกับยอดไม้ป่าทึบนะคะที่เปรูเข้าไปอย่างแรงเลยนะคะเสียดทานเพิ่มมากขึ้นและเธอก็รู้สึกปวดแสบปวดร้อนตามร่างกายนะคะก่อนที่จะหมดสติไปค่ะจูเลียนตื่นขึ้นมาอีกครั้งนะคะก็พบว่าตัวเองนั้นนอนอยู่กลางป่าดงดิบค่ะตัวเธอนั้นหลุดออกมาจากเก้าอี้แล้วนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าเธอนั้นเผลอปลดตัวล็อกออกมาโดยไม่รู้ตัวนะคะเธอเริ่มคลานไปรอบๆนะคะทั้งที่มองไม่เห็นชัดนะคะเพราะว่าดวงตาขวาของเธอนั้นบวมปูดนะคะก่อนจะสลบไปอีกครั้งนะคะเป็นเวลานานถึงสิบเก้าชั่วโมงค่ะจูเลียนนั้นรอดชีวิตอย่างน่าเหลือเชื่อนะคะเพราะว่าเธอร่วงหล่นจากเครื่องบินที่ความสูงนับหมื่นฟุตเลยทีเดียวนะคะโดยไร้ชูชีพค่ะแต่ใครจะไปรู้นะคะว่าวิบากกรรมของจูเลียนนั้นเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นค่ะท่านผู้ชมก็คงเคยได้ยินกิตติศัพท์ของป่าอเมซอนกันมาบ้างแล้วนะคะด้วยเนื้อที่กว้างใหญ่นะคะห้าล้านห้าแสนตารางกิโลเมตรนะคะเต็มไปด้วยสัตว์ร้ายนานาชนิดค่ะบนบกก็มีงูอนาคอนดานะคะในน้ำก็มีปลาปิรันย่านะคะส่วนทางอากาศก็เต็มไปด้วยแมลงนะคะต่างๆนานาเลยนะคะ การจะเอาชีวิตรอดในป่าได้เนี่ยคุณจะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญในการดำรงชีพในพื้นที่ยากลำบากนะคะ หรือไม่คุณก็จะต้องถูกสอนให้อยู่คุ้นกับมันมาตั้งแต่เด็กนะคะ โชคยังดีนะคะที่จูเลียนนั้นยังมีคุณสมบัติข้อหลังค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะจูเลียนนั้นเป็นเพียงเด็กหญิงอายุ สิบเจ็ด ปีเท่านั้นนะคะ แถมยังได้รับบาดเจ็บหลายแห่งจากเหตุการณ์เครื่องบินตกนะคะ เธอปวดช่วงคอหลังแล้วก็เอวนะคะ เธอมีบาดแผลนะคะที่ถูกบาดโดยชิ้นส่วนของเครื่องนะคะ ซึ่งเป็นแผลที่ค่อนข้างลึกที่แขนขวานะคะ แล้วก็ยังมองอะไรที่ไม่ค่อยเห็นนะคะ เพราะว่าเธอนั้นสายตาสั้นค่ะ เธอพยายามร้องเรียกแม่นะคะ แล้วก็คนอื่นๆ แต่ว่าไร้เสียงตอบรับนะคะ มีเพียงเสียงสัตว์ป่าที่ร้องกันอย่างเซ็งแซ่นะคะ ในช่วงวันแรกนะคะ จูเลียนนั้นต้องอาศัยการดื่มน้ำจากใบไม้ประทังชีวิตนะคะ สัญญาณแห่งความหวังเนี่ยมาถึงในวันที่สามนะคะ เมื่อเธอได้ยินเสียงเครื่องบินค้นหานะคะ บินผ่านไปมาเหนือหัวนะคะ แต่ว่าด้วยยอดไม้ที่รกทึบนะคะทำให้โอกาสในการพบเธอนั้นเนี่ยแทบจะไม่มีเลยค่ะ เธอจึงกำหนดเป้าหมายแรกนะคะ ก็คือออกไปสู่พื้นที่โล่งให้ได้ค่ะ หลังจากตัดสินใจอย่างนั้นแล้วนะคะ เธอก็เดินตะลุยป่ารกเลยนะคะ เธอใช้วิธีที่พ่อสอนมานั่นก็คือการปารองเท้าไปข้างหน้านะคะ เพื่อให้งูตกใจหนีนะคะ ก่อนที่จะเดินไปเก็บแล้วก็ปาต่อไปเรื่อยๆนะคะ ทีละก้าวทีละก้าวค่ะ อาหารเพียงอย่างเดียวตอนนั้นก็คือลูกอมถุงหนึ่งนะคะ ที่เก็บไว้จากซากเครื่องนะคะ หลังจากเดินได้อย่างมุ่งมั่นหนึ่งวันเต็มๆนะคะ เธอก็พบเข้ากับลำธารเล็กๆ แล้วก็ระลึกถึงคำสอนของพ่อแม่ค่ะ ซึ่งพ่อกับแม่ของจูเลียนนั้นสอนไว้ว่า หากเธอนั้นหลงป่าแล้วเธอไปเจอลำธารเข้านะคะ ให้เธอเดินตามทางลำธารนั้นไปนะคะ เพราะว่ามนุษย์นั้นจะอยู่ไม่ไกลค่ะ จูเลียนนั้นก็เดินทางไปเรื่อยๆนะคะ จนลำธารนั้นเริ่มกลายเป็นคลองใหญ่นะคะ แต่ว่าของกินของเธอนั้นก็เริ่มที่จะร่อยหรอลงไป เหลือเพียงลูกอมไม่กี่ชิ้นเท่านั้นนะคะทำให้แรงในการเดินทางนั้นน้อยลงทุกทีนะคะ อีกทั้งสภาพภูมิประเทศแล้วก็อากาศนั้นก็โหดร้ายมากนะคะ เพราะว่าฝนตกตลอดวันนะคะ พอฝนหยุดก็มาพร้อมกับความหนาวแล้วก็ยุงป่าค่ะ อีกทั้งสิ่งหนึ่งที่น่ากลัวก็คือเริ่มมีแมลงวันนะคะ เข้ามาวางไข่นะคะ ที่แผลที่แขนขวาของเธอแล้วค่ะ ด้วยความกลัวว่าแขนนั้นจะเน่าแล้วก็เสียแขนไปนะคะ เธอพยายามรีดแผลอย่างรุนแรงเพื่อให้หนองเลือดแล้วก็ไข่ของแมลงวันหลุดออกมาค่ะ ความเจ็บปวดทรมานนะคะ แต่ว่าไม่สามารถทำให้ไข่ที่ฝังแน่นเนี่ยหลุดออกมาได้เลยค่ะ สักพักนะคะ เธอก็สังเกตเห็นนกแร้งนะคะเกาะอยู่บนซากอะไรสักอย่างนะคะ มันก็คือซากเครื่องบินไฟล์แลนซ่า ห้าศูนย์แปด นั่นเองค่ะ เมื่อจูเลียนเข้าไปสำรวจนะคะ เธอก็พบศพผู้เสียชีวิตจำนวนหนึ่งค่ะ สร้างความหดหู่ใจให้กับเธอมากค่ะ ในวันที่หกของการเดินทางนะคะ จูเลียนได้ยินเสียงร้องของนกชนิดหนึ่งนะคะ ก็คือนกฮอสซินนะคะ นกชนิดนี้เนี่ยมักจะหากินอยู่ใกล้กับแหล่งน้ำนะคะ เธอรู้ทันทีว่าเธอใกล้จะถึงจุดหมายแล้ว ซึ่งก็จริงนะคะ เพราะว่าในที่สุดเธอก็มาถึงที่ราบลุ่มแม่น้ำขนาดใหญ่นะคะ การเดินทางอันโหดร้ายจะได้จบเสียทีนะคะ แต่ว่าเธอคิดผิดถนัดค่ะ สิ่งที่เธอควรจะเจอคือมนุษย์นะคะ ที่สามารถจะช่วยเธอได้นะคะ แต่ว่าก็ไร้วี่แววค่ะ จูเลียนนั้นได้ยินเสียงเครื่องบินนะคะ ค้นหาอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าก็ค่อยๆเงียบหายไปบ่งบอกได้ว่าทางการนั้นได้ยกเลิกการค้นหาซากเครื่องบินแล้วนะคะ เพราะว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยยากลำบากในการค้นหาค่ะ ความหวังของ เธอเริ่มเลือนลางนะคะ เพราะว่าแผ่นดินลุ่มน้ำที่เธอใช้ชีวิตอยู่ก็หดเล็กลงเพราะว่าน้ำขึ้นค่ะ ในที่สุดเธอก็ต้องลงไปอยู่ในน้ำตื้น และเมื่อเท้าลงน้ำอันตรายก็คืบคลานเข้ามาค่ะ จระเข้อเมซอนนะคะ ปลากระเบนหรือก็ปลาปิรันย่านะคะ คือแขกประจำที่จะแวะเข้ามาเยี่ยมเยียนเธอทุกวันค่ะ ซึ่งวิธีการเอาตัวรอดจากพวกมันนะคะ ก็คือรีบหนีให้พ้นน้ำนะคะ ไม่งั้นอาจจะโดนพวกมันลากลงไปกินนะคะ ซึ่งจูเลียนนั้นก็ได้อยู่ตรงนั้นอยู่พักใหญ่นะคะ ก็ได้ตัดสินใจไปตายเอาดาบหน้าค่ะ โดยรวบรวมกำลังทั้งหมดที่มีนะคะว่ายน้ำไปเกาะซุงขนาดใหญ่ที่ลอยมานะคะ แล้วก็ลอยไปตามกระแสน้ำอเมซอนค่ะ แล้วก็ปล่อยชีวิตไว้กับลิขิตของพระเจ้าค่ะ ไม่นานเธอก็เห็นกระท่อมริมน้ำหลังหนึ่งนะคะ เมื่อเข้าไปสำรวจนั้นก็พบน้ำมันหนึ่งแกลลอนค่ะ จูเลียนนั้นรีบหยิบน้ำมันนั้นขึ้นมาราดตัวเธอเพื่อฆ่าเชื้อโรคค่ะ แล้วก็ได้ผลนะคะ เพราะว่าตัวหนอนแมลงวันที่อยู่ที่แขนของเธอนั้นไหลออกมาอย่างน่าอัศจรรย์ค่ะ เธอตั้งใจพักแรมณกระท่อมแห่งนี้เป็นระยะเวลา สองถึงสาม วันค่ะ ในระหว่างนั้นก็พยายามไล่จับกบที่กระโดดอยู่รอบๆเป็นอาหารนะคะ แต่ว่าเธอนั้นช้าเกินไปนะคะ จึงจับกบมากินไม่ได้สักตัวนะคะ แต่นั่นก็เป็นโชคดีของเธอนะคะ เพราะว่ามันคือกบมีพิษนะคะ ที่มีฤทธิ์ถึงตายเลยทีเดียวค่ะ เช้าวันออกเดินทางนะคะ จูเลียนตื่นขึ้นเพราะว่าได้ยินเสียงคนคุยกันนะคะ ในตอนแรกนั้นเธอคิดว่าคงประสาทหลอนเหมือนเคยนะคะ แต่แล้วก็ปรากฏร่างของชายตัดไม้สามคนค่ะ ทุกคนอยู่ในอาการช็อกนะคะ รวมถึงจูเลียนด้วยนะคะ น้ำตาของเธอก็ได้ไหลรินออกมา ชายเหล่านี้คือคนที่เธออยากเจอมากที่สุดในชีวิตนะคะ หลังได้สติชายทั้งสามก็ได้ช่วยกันพาจูเลียนนั้นที่อยู่ในสภาพเกือบที่จะตายเต็มทีนะคะ ส่งโรงพยาบาลโดยเร่งด่วนค่ะ เธอถูกส่งถึงมือหมอแล้วก็ได้รับการรักษาพยาบาลอย่างดีที่สุดค่ะ ผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ลันซ่าไฟลท์ห้าศูนย์แปด ตกนะคะ มีทั้งหมด เก้าสิบเอ็ด คนค่ะ เป็นลูกเรือ หก คน ผู้โดยสาร แปดสิบห้า คน แล้วก็มีผู้รอดชีวิต หนึ่ง คนนั่นก็คือจูเลียนนะคะสำหรับเที่ยวบินแลนซ่า ห้าศูนย์แปด นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยนักบินนั้นถูกกดดันจากความหวังของผู้โดยสารนะคะ ที่ต้องการกลับไปฉลองวันคริสต์มาสกับครอบครัวนะคะทำให้พวกเขาเนี่ยตัดสินใจเสี่ยงบินฝ่าพายุไปนะคะนำมาซึ่งโศกนาฏกรรมในที่สุดนะคะ แล้วก็จากการสืบสวนนะคะ พบว่ามาเรียแม่ของเธอนั้นเนี่ยรอดชีวิตจากการตกลงสู่พื้นนะคะ แต่ว่าเธอเสียชีวิตเพราะอาการบาดเจ็บแล้วก็ความโหดร้ายของป่าอเมซอนนะคะ ส่วนตัวจูเลียนนั้นต่อสู้อยู่ในป่าอเมซอนยาวนานถึง สิบเอ็ด วันค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเรื่องราวของจูเลียนนะคะ เด็กสาวผู้ตกลงจากท้องฟ้านะคะ ก็หวังว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเรื่องเด็ดที่เรานำมาเสนอในวันนี้นะคะ เราจะมีเรื่องเด็ดรอบโลกมาเสนอให้กับท่านผู้ชมทุกๆท่านอีกนะคะ ก็รอติดตามชมกันต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ